สวัสดีครับ พบกับทางช่อง Hack Auto Speed Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ วิธีดัดแปลงนะครับ ปรับแต่งวิธีจากดุมห้ารูมาเป็นดุมสี่รูนะครับ ทำยังไงถึงจะดีที่สุดนะครับ จากที่ผมได้ทดลองทำมาหลายวิธีนะครับ เพราะว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ จบ จบง่ายด้วยนะครับ สวยด้วยลงตัวนะครับ ไม่เกะกะเลอะเทอะนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นดุมห้ารูนะครับ Nova Tena Sonic เอ็น เอส อาร์ ls dash พวกนี้จะเป็นดุมตัวนี้นะครับ ดุมห้ารูใช้ตัวเดียวกันหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้ผมจะบอกว่าเป็นของอะไรนะครับ <coughs> ปกติ อ่า เดี๋ยวสักครู่ ดีมีจานอยู่ จานเดิมนะครับ อ่า อ่า ปกติเราจะใช้จาน จานเดิมนะครับ ที่มันเป็นลักษณะเป็นหลุมลงไปนะครับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้ แต่ทุกวันนี้จานที่เราจานที่นิยมแต่งใส่กันเนี่ยจะก็จะเป็นลักษณะของจานของเป็นจานที่มี floating นะครับ อ่า พอดีไม่มีตัวอย่างนะครับ นะครับ พอเราอยาก อ่า อยากได้จานตรง อ่า เอาแบบนี้ อ่า มี เราอยากได้จาน อยากใส่จานสี่รูของเวฟร้อยสิบไอนะครับ อ่า เราก็ต้อง เอา เราก็จะไปหาซื้อ spacer ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็ผมซื้อมา สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีรูทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มันจะ ไม่ครบนะครับ จะไม่สามารถใส่ น็อตครบ ครบทุกตัวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ อ่า อ่า รูที่เป็นหลุมเนี่ยเราจะใส่กับรูน็อตรูเดิมนะครับ อ่าจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะเหลืออยู่แค่สามรูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ใส่ไม่ตรงครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะดีมีน็อตอยู่ แล้วก็จะใส่ นะครับ อ่ะล้น จะ อ่ะเจอแล้ว อ่ะ อ่ะมันจะใส่ได้ประมาณนี้อาจจะสังเกตได้ว่ามันจะมีหนึ่งรูที่มันตรงกับรูเดิมนะครับที่เราไม่ สามารถ แก้ไขอะไรได้นะครับ ก็คือ เราต้องหาน็อตมันจะเป็นน็อตเบอร์สิบ นะครับ ตรงนี้ขัน แล้วมันจะไม่สวยนะครับ อืม อ่าพูดตรงๆเลยคือมันไม่สวยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมา บอกวิธีกัน อ่าตัวนี้ตัวห้ารูจบไปนะครับ แปลงผมว่าแปลงวิธีนี้จบแล้วก็สวยแล้วก็ง่ายไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะนะครับ อืม อ่าตัวนี้จะเป็นดุมสี่รูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น standard เขาเลยก็คือจะใส่จานที่เป็นหลุมเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นดุมเวฟร้อยนะครับตัวเวฟร้อยคาบูนะครับ อ่าจะเป็นสี่รู ใช้จานเป็นหลุม แบบลักษณะเดียวกันกับของ พวก ดุมห้ารูนะครับ อ่ะ ถ้าเราอยากใส่ จานตรง นะครับ อ่าพอดีผมไม่มี spacer ตรงรูนะครับอันนี้ก็ ทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็น ตัว ตรงรุ่นสี่รูนะครับ spacer สี่รูนะครับ อ่า แล้วก็จะยึด เข้ากับดุมซีรูนะครับ แล้วตัวนี้เอามาประกบเนี่ย ก็คือ มันจะ สามารถใช้ได้ครบทั้งสี่รูนะครับ อันนี้พอดีรูไม่ตรง เอ๊ะ นะครับ อ่า ก็คือจะสามารถใส่ครบได้ทั้งสี่รู ด้วยน็อตที่เป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับ คือมันจะสวยกว่าที่เราเอาดุมดุมห้ารูมาแปลงนะครับ อ่า อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์พวก พวกบูทพวกลูกปืนเนี่ย เราซื้อ บูทเนี่ย บูทบูทลูกปืนนี่ผมไม่แน่ใจว่าขนาดเนี่ย ขนาดวงนอกเขาเนี่ยเท่ากันไหมนะครับ กับบูทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันจะสั้นหรือยาวกว่า นะครับ แต่นะครับแต่ เวลาประกอบบูท บูทด้านข้างด้านซ้ายกับกระปุกใหม่ สามารถใช้ของเดิมได้เลยนะครับ อ่า ก็คือถ้าเราไปหาดุมตัวนี้มาดุมสีรูตัวนี้ดุมเว็บร้อยเนี่ย ก็คือยกมาทั้งชุดนะครับเอาทั้งบูท บูทกลาง ลูกปืนซ้ายขวา เอามาให้ครบเลยนะครับส่วนบูทด้านข้างบูทด้านซ้ายกระปุกใหม่ ใส่ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ อ่า ขนาดผมวัดแล้วนะครับ เท่ากันนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวา ระยะอ่าค้ำของบูทเนี่ยเท่ากันหมดเลย มันต่างกันแค่ สี่รูกับห้ารูเท่านั้นเองนะครับ อ่าถ้าคลิปนี้ เป็นประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอ สิบไลค์ก็พอนะครับผมขอแค่สิบไลค์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ